สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำโอเช้ากวงเจียงนะคะ หรือเผือกห่อฟองเต้าหู้ทอดนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีเผือกที่เราขูดเป็นเส้นแล้วนะคะ ถั่วลิสงที่แช่น้ำและนำไปต้มให้สุกแล้ว พริกไทยป่น น้ำตาลแล้วก็มีเกลือ แล้วก็แป้งมันแป้งสาลี แล้วก็แป้งข้าวเจ้า มีน้ำ แล้วก็แผ่นห่อหอยจ้อนะคะ มันจะเป็นแผ่นแบบนี้ให้ไปหาซื้อตามท้องตลาดใหญ่ๆนะคะ บอกเขาว่าแผ่นห่อหอยจ้อค่ะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ ใส่แป้งลงไปทั้งสามชนิด แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่น้ำตาล ใส่พริกไทยป่นลงไปให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันทุกอย่างเลยจากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ คนไปเรื่อยๆจนแป้งมันไม่เป็นเม็ดนะคะ ลักษณะของแป้งมันจะไหลแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ถั่วลิสง ใส่เผือกที่เราขูดไว้ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ พอมันเข้ากันดีมันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะไปตัดแผ่นแผ่นมันจะมาแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แผ่นห่อหอยจ้อมันจะมาแผ่นใหญ่ เราจะตัดแบ่งเป็นสี่ชิ้นนะคะ พอตัดเสร็จแล้วให้เอาใส่ถุงกลับไปเหมือนเดิมเพื่อไม่ให้มัน มันแห้งแล้วมันจะกรอบนะคะ ต่อไปเราก็จะเอามือไปชุบน้ำแล้วก็เอามาลูบๆแบบนี้ค่ะ เพื่อให้แผ่นของเรามันนิ่มนะคะ จากนั้นก็ตักเผือกที่เราทำไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปค่ะ ใครจะทำแผ่นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่แอดมินจะทำชิ้นใหญ่เลย เพราะว่าแผ่นของเรามันใหญ่ จะตัดแล้วมันก็เสียดายของนะคะ จะตัดแผ่นก็เสียดายแผ่นค่ะ ก็ทำแบบนี้ยิ่งแผ่นหนามันก็ยิ่งกรอบค่ะจากนั้นเราก็นำไปใส่ซึ้งนึ่งนะคะ เราจะใช้เวลานึ่ง ยี่สิบห้า นาทีค่ะ พอครบ ยี่สิบห้า นาทีเราก็นำไปวางไว้ให้เย็นนะคะ เย็นสนิท จากนั้นนำมาหั่นแบบนี้ค่ะ จะหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจชอบนะคะ คุณผู้ชมจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้ตามใจชอบ จากนั้นก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนใส่ลงไป เราก็นำที่เราหั่นเมื่อกี้ใส่ลงไปทอดนะคะ ทอดให้เหลืองทั้งสองด้าน พอเหลืองดีแล้วเราก็จะตักขึ้นพักไว้บนกระดาษซับมัน สักพักหนึ่งแล้วเราก็จะไปทำน้ำจิ้มนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำส้มลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ จากนั้นเราก็มาเตรียมบ๊วยกับน้ำบ๊วยนะคะ บดให้ละเอียดแล้วก็เอาเม็ดออก พอน้ำจิ้มของเราเดือดแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ เคี่ยวต่อนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนน้ำจิ้มของเรามีความหนืด มีความเหนียว แต่ไม่ใช่เหนียวหนึบนะคะ เหนียวพอดีพอดีค่ะ ต่อไปเราจะไปชิมกันค่ะ หากออกมาข้างในก็จะนุ่มๆนะคะ ข้างนอกก็จะกรอบกรอบมากๆ อันนี้เราลองชิมที่ยังไม่ได้จิ้มนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ จิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ